เปิดตัวกับ เจ้าหน้ายักษ์ ทีเด็ด ต่อเพิ่มทรัพย์หรือว่าเสียเต้นะครับยังอยู่กับ งานปากบ่อนะครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน มันแน่นอนครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาไม่อยู่ครับแม่ สุดจัดประหลัดบอกครับ ทางเริ่มจะพังแล้วครับ เละตุ้มเป๊ะแล้วครับตอนนี้ ยังไม่ถึงคิวของ เสียแจ็คแล้วก็ซีโร่นะครับ ยังไม่ครบสิบเที่ยวเลย คันนี้ต้องแก้ ข้อมูลนะครับเป็นร้อยเจ็ดห้าครับไม่ใช่ร้อยเก้าห้า ร้อยเจ็ดห้าเท่านั้นครับแต่ความแรงนี่ร้อยเก้าห้าครับ รอชมจะรอดหรือจะร่วงครับพี่ร็อก แต่แรงครับคันนี้ ถึงจะร้อยเจ็ดห้าแต่แรงครับ น่าจะเปิดตูดปั๊มครับ ไอ้หนุ่มผมยาวว่ายังไง เอ แรงครับคันนี้แรงสุดในทีมงาน สองร้อยสิบ เฟืองเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ทีมงานลู่ลมนะครับ แต่คันนี้ยังไม่มีลู่ลมนะ นอกนั้นมีลู่ลมหมดนะครับ นี่ครับ ทีมงานลู่ลม รอบนี้ผมว่าพี่ร็อกน่าจะจบข่าวครับ ยะได้สติกเกอร์สายมุดมาจากไหน โอ้ย แม่ไปได้ครับ คันนี้อูช่างเหวียงนะครับ เจ้าหน้ายักษ์ สายเขียว กระบะนี่ สูงห้าสิบห้าเนี่ย อู่ช่างเหวียงก็จะอยู่ก่อนถึงอู่สงวนศักดิ์นะครับ โอ้ยจะออกตัวได้ไหมนั่นน่ะ หนุ่มผมยาว ไม่เป็นไรครับดันตูดเอา โอ้วันนี้ยืนคุกฝุ่นเลยผม ฝุ่นตลบอบอวนเลย งานส่งท้ายปีเก่า วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกราครับ แต่ไม่รู้ลงคลิปตอนไหนนะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่สามสิบเอ็ดมกราดิโอ้สามสิบเอ็ดธันวา เลอะเทอะแล้ว เลอะเลือนสมองเลอะเลือนครับ ลมก็แรงครับวันนี้ ตอนเช้าอากาศหนาวมาก ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้อง ไป เอาใส่เกียร์ได้ไหมน่ะ โอ้ยจอดตรงทางหนืดพอดีครับ นี่นี่นี่มีถอย เออ โอ้ โอ้ย โอ้ นี่ครับคันนี้แรงจริงครับ เฟืองได้เลย เอออะ เอออะ เหยียบเลยตกแอร์ด้วย หยาบจะนะ เอาลงมาก่อน งานเข้าเลย ตอนนี้เกิดปัญหานะครับตอนนี้แมคโครเครื่องร้อนครับ กระหายน้ำหรือเปล่า เฮ้ยขับลงน้ำเลย นู่นนะ <laughs> เอา เมื่อกี้ก็พักนะครับ ทำงานต่อ เครื่องร้อนนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ พวกหม้อน้ำพวกอะไรนี่แหละ ต้องล้างหม้อน้ำแล้ววะ หรือไม่ก็ใส่เป็นหม้อน้ำมีเนียมครับ น่าจะระบายความร้อนได้ดี เหมือนพวกรถแข่งใช่ไหมเขาใส่หม้อน้ำมีเนียม น่าจะจบเรื่องปัญหาความร้อนนะ จะรอดหรือจะร่วงครับมิสเตอร์แซง อันนี้กระบะ เหล็กหนา หนักกว่าเพื่อนครับ ไปแซง ออกตัวได้เปล่าวะ ดินเปียกมันหนักครับ ไปได้เฉยเฮ้ย มามาดันหนุ่มผมยาวหน่อยเร็ว <laughs> สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ชนะจะเดินดันหรอกครับงานนี้ ถ้าตัวเดินไม่ดีนี่ตายเลยเลย จบข่าว คนขับแมคโครก็จะหงุดหงิดหน่อยนะ โอ้ยเกือบอยู่ครับ เอาละครับคลิปนี้ต้อง bye bye แล้วครับ จอดแล้วครับ ไม่ชนะจะเดินดันครับ ยุติภารกิจก่อน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ bye bye ครับ